คะ
หนูเพิ่งสังเกต
สังเกตยัง
แขนป้าไปโดนอะไรคะ
ห่วย
ถึกน้ำร้อนลวกหนู
เอ้า
ป้าไปทำยังไงให้มันลวกอะ
เออ
วันนั้นป้าเมาเหล้าแล้วป้าเลยเทน้ำร้อนลวกมือตัวเอง
ห่วย
ป้าพูดเล่นหมายถึงว่าเสียงป้ามันแหบป้าก็เลยจะเทน้ำร้อนกิน ลุงไม้ก็เลยบอกว่าค่อยๆเท ป้าก็เลยบอกลุงไม้ว่าค่อยๆบ่ได้ค่อยมาความรุนแรงป้าก็เลยเทจ้วกลงมือตัวเอง
ห่วย
มือป้าก็เลยเปีย เปียถึงกระดูกเลยนะลูก
เออ
ดีนะหน้าไม่เปื่อย ป้ากระไรเนาะ
พูดอ่ะ อันแล้วหน้านี่โดนน้ำร้อนด้วยไหม
อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าใช้เมเยอร์
ว่ามันถือน้ำร้อนลวกด้วย
จะสี่กะกล้าเป็นคู่แข่งอีวันวลนาเนาะ
ห่วย
ตอนนี้อีวันมรณะแพ้ฉันละเด้อ
ไปยังก็ว่าจังสัตว์
เอ้ามันอยู่ข้างในเนาะ อีชอปเปอร์นี่ต้องเป็นคนส่งข่าว
โอ้ยอย่าปากหลายตำรวจทั้งหลายอยู่บนนี้นั่น
อย่ามาเบาเด้อ
เว้ยอย่าเบาไหลขอยบ่เคยได้จักเทียได้เขมรน่ะเด้อ
บักกูบ่รู้ติ
ข่อยได้ตะเขบอดเด้อข่อยบ่ได้จักเทียได้เขมรนั่น
มันไปจังไหนเขมรตอนนี้
ข่อยได้ตีมาลี่เด้อข่อยบ่ได้คือเจ้าเด้อ เจ้าข่อยได้ตีมาลี่ยังเดี๋ยวอีวันตึงได้อึ้งปะ
บ่แม่นมึงด่าเอี่ยติ
ข่อยบ่ได้ด่าจักเทีย ข่อยหยอกแล้วซื้อๆแล้วเป็นตาฮัก
ผู้นี้ล่ะพี่น้องเบิดประเทศไทยบ่มีผู้ใดด่าเขมรได้น้ำเอิกน้ำใจคือมันแล้ว
นั่นโยนฉี่ไม่กุลบาล
บ่ได้โยนขี่ใส่ เบิ่งคือกันติดตามอยู่
เอาบอกค่ะไอ้
ด่าดีดี
แมนบอ
แมน
ไปแล้ว3กระทง
ดานกพงศกร
เอาฝากผลงานตัวเองด้วยค่ะลูก
ค่ะยิลาก็ขอฝากผลงาน ของหมอลำเสียงวิหกปีนี้ได้เลยค่ะรับรองว่าอลังการแห้งอลังการค่ะอลังการแน่ค่ะ
ห่วย
โดยเฉพาะดาพ่อค่ะอลังการแห้งค่ะบินไปเฮ็ดอยู่เกาหลีเลยเด้อค่ะนี่
โอ้ย มาบอกเห็นอย่างยุหันอยู่นี่อยู่นี่ไหม
ถ้าเบิ้งโลดเด้อค่ะอยู่บ่เกิน5 ปีหนาพ่อเหี่ยวอีกแล้วพ่อก็สิบินไปอีกค่ะ
โอ้ลูกปากฮานี่เนาะ เอาอีละมืออื่นฝากซีรีส์ดูพ่อจ๋าเดอะซีรีส์มืออื่นเนี่ย
ค่ะมืออื่นกาสิปล่อยพ่อจ๋าเดอะซีรีส์นะคะ
มาบอกปล่อยคือจังร้อยกระทงเถอะเนาะบัน พอกันในกลุ่มปิดครับพ่อจ๋าเดอะซีรีส์ครับ
ป้าเหมยเล่นไปแล้ว EP แรกค่ะป้าเหมยทีมหนู
เป็นแต่ลิโตนเนาะป้าเหมยบ่ได้อยากทิมดอกว่าแต่ว่าป้าเหมยแหงแลนน้ำโค
ห่วย เอาซีรีส์ยังพระเอกเป็นยังนี่
ฮะ
พระเอกเป็นยังคือได้เรียนน้ำโค
แลน้ำโค
โอ้
โคกระบือที่แปลว่าง่วน่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอเคครับผมขอบคุณความมาความแพงที่มอบให้น้องอาอายสกุณาพรนะครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากถ่ายรูปก็มาถ่ายกับอีหลาได้เด้อนะครับอยู่หลังเวทีนิมุดของโมนิกก็ได้นะครับเอา ลาพี่น้องก่อนพอกันโอกาสหน้าเนาะอีหลาเนาะนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าป้าเหมยเชิญมาอีกก็สิได้มาอยู่ค่ะ
โอ้ยแม่นล่ะความอีหลาว่าน่ะล่ะกันเชิญมากกับสิได้มาอีกคือจังว่าน่ะล่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่นความจริงล่ะลูก
อัมบาเซอร์เนี่ยลูก
ก็บ่ได้มาค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณมากๆขอเสียงสดๆให้กับน้องอายสกุณาด้วยค่ะ
ไปเอาเงินล่ะไปเอาเงิน
เอา
อีหลาหน่อยเอาเงินก็ลูก
อัน
เอาเงินก็นั่ง
โน้ลืมขอบคุณมาลัยค่ะ ขอบคุณมาลัยจาก
ขอบคุณมาลัยก่อน
บ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ แล้วก็ ของบ้านฮักบอสน้อยคือกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ได้เขียนชื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เอาบริเสปาเหมยลำสิงสะกอนไอเดเซอร์เสียวิห
ขอบคุณค่ะ
สดสวดให้เจ้าบาทนะครับพี่น้องครับผม ยกง่ายๆยกหนึ่งนะครับเอาอีหลาทักทายพี่น้องก่อนลูก
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณ คุณลุงโน้ตนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหนาเวทีสุขุสุขคนนะคะ
อีหยังแน่กะลูก
กูออกไปเอาเงินน้ำก่อนกูไม่ได้เอาน้ำมูกูก็สิเอาคือกันหรอวะ
ค่ะ
อ้าว
ใช่ล่ะ เอา
บอดโนดอยู่พุ่น
บอลโนนก็ไปไว้แท้
เดี๋ยวเจ้าอยากได้ปะ
อะ อยากได้ยกอ่ะ
เจ้าตวนหันลงไปเด้าเซเล่าเลย
ห่วย
เออ เออ
บ่ต้องพอนะ
เออเอาจากไหน
โอ้ยนี่บอเข้ามาบ่มีค่อยได้200เนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อแง่โนดเอ้ย ดีแล้วตีถ้าความเพชรดังไม่ได้เป็นหยัง สวัสดีค่ะเอาหลานต้นนี่
หลานน่ะตัว
ครับ
หลานบอกว่าดีละ
สวัสดีค่ะลุง
ห่วย
โอ้ลุง
มันเสียได้ไปล่ำบ้านใหม่วะนั่นเนี่ย
เสียให้เอิญลุงหรือเอิญป้าล่ะลูก
เอิญยังก็เอิญล้นลาม
ป้า
ค่ะ
ลูกป้า
เอิญป้า
เออ เอาแนะนำเนื้อแนะนำตัวกันลูก
ค่ะ อันหนูแนะนำแล้วค่ะ
เพื่อนเบาแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณคุณลุงโน้ตด้วยนะคะ
โอ้ย
นั่น
คุณลุงโน้ต
ขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะคะ
นั่นเอิดพี่แล้วบัดว่าสิได้โจกอีกแล้วติบาท
หลานเอื้อนลุงละโอ้ยอายว่าสันว่ามันพ่อหลานลงเอื้อนพี่ละอย่างอายเด้อบัดนี้ โอ้ย
เอา
อับตักไทยพี่น้องครับหมอลำเสียงหงนงพงศกรนะครับพร้อมกับน้องอาอายสกุณาพรนะครับเมื่อดีโอดีใจครับมาหาพี่สาวถือว่าเป็นการมากลับมาเรียนบ้านนะครับเพราะว่าถือว่าทีมงานดอกเหมยพี่น้องมันโคเปียนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นกระซำบ้านหลังหนึ่งของหนุ่มพงศกรคือกันนะครับฝากทีมงานลูกชนาแบนด์หรือแดนเซอร์เสียงวิหกครับหนุ่มๆด้วยนะครับ ละ มึงได้ติบน้ำมูบ่
ห่วย
ได้120 ค่าเมื่อบ้านกับว่าได้
ป่ามึงได้ค่าขนตาไปอีนี่ พอท่านได้ค่าขนตายุติเอาว่ากับพี่กับน้องฮะแต่ขอความเมตตากรุณาอุเบกขา
เออ โอ้ยขอค่ะคนตาเมื่อบ้านหน่อยเด้อค่ะ อันผ้าอยู่วังหันนี่บ่แม่นผ้าอยู่บ่อลอยเด้อค่ะ
ถ้าอยู่หยังล่ะ
พระเหี้ย
ย้อนข่อยกระพริบตาหิล่ะมันจะเป็นผ้าอยู่
ห่วย เอาเถียงหน้ากูห้างเถียงหน้ากูห้างในยอดขนตามึงติด
แน่นอน
เอากูยืมขนตามึงได้สั่น
เอาไปหยัง
ไปมุ่งเถียงหน้ากูไม่ดิหรอก
โอ้ยบ่แม่นไผ่หญ้าเด้นี่ขนตาคักๆอุ้ย
ได้เดี๋ยวไปเอานั่นนะไปเอา
โอ้ยเฮียรถอีกแล้ว
เอาอุ้ย
อุ้ยขอบคุณหลายๆที่มากิน
เห็นบ้านล่ะ
ก็ให้เปิดโตซะเนาะอันนี้ที่จริงเราเป็นผัวกับเมียกันกับสอง
มาทาน
ว้าย
คนซัปเปอร์กับยูเลีย
ว้าย
บ่เมียนค่ะบ่เมียนค่ะ
เว้าไป นั่นแล้ว
เอานั่นไปเอาเงินไปเอาเงินล่ะไปเอาเงิน
เออ
ครับ
แม่นหยังสิบูซ่าขนตาบอกพี่ นั่นขอบคุณหลายๆค่ะพี่ผมทองอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยบะมี่ค่ะ
เอา
ค่ะ ขนตาเด้อบ่แม่นกันศาสตร์
เห็นบ่ล่ะบาดนี้ได้กับพี่กับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยังอีละบาทนี่ โอ้ยสวัสดีพี่น้องเอาหมูเจ้ามวนไป โอ้ย
<laughs> มูเจ้ามวนไปปะนะ
เอา คือบ่มีผู้เตียนสะดอกคอยกันรุ่นกับเจ้ามาเดาอยู่สันเดดอน
เอ้าพ่อให้พี่ๆลูกชาวนาเบียนได้พักเมียอีหลาครับผลงานเพลงมันม่วนพี่น้องฟัง
ค่ะ